เยอะ
โอ้ปลาช่อนใหญ่ครับ
เยอะมากเลย
ขึ้นมาอยู่ตรงนี้ ปลาช่อนใหญ่
ตัวใหญ่ตัวเลย
นี่
ตกไป
ปลากดเหลืองครับ ปลากดเหลืองเหลืองกดเหลือง กดเหลือง นี่ยี่สกครับนี่ยี่สกครับ ยี่สก มาดูปลาน้ำจืดกันครับมีมากกว่า10ชนิดครับวันนี้
ไม่ได้สั่งเล็ก
นี่สวาย
โอ้ปลาช่อนทุกกิโล โอ้
จับหางขึ้นมาเลยนี่สวายครับจับขึ้นมาเลย
เรียนนี้ตาย นี่อะไรมา
ลงกระสอบไปเลย เอื้อ
ตะเพียนเหรอปีนี้
ไม่มีใครลาก ให้ยายน้อยลากขายยายน้อยลากไหว
โอ้ ไหว
ไม่ไหว
นี่จะ
ลาก
จะต้องเอาไปเทที่นู่น
นี่จะสั่งเลย
ไม่ได้เทที่ให้จะใส่ปลาหมอ พี่พงษ์นี่พี่พงษ์
จับไม่หมดครับพอดีจะจับแยกไปชนิดชนิดนะครับก็เลยไม่ได้ลากหรือว่าไม่ได้หว่านถ้าลากหรือว่าหว่านก็จะง่ายเร็วกว่านี้นะครับอันนี้เราจะแยกเป็นชนิดไปเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องไปแยกทีหลังนะครับจับแยกไปเลย
หัวเสียบ
ก็จะใช้เวลาหน่อยนะครับแต่ก็จะ ไม่ต้องไปรวมกันนะครับ
เจอมันขึ้นมาจับหมดแล้วก็ ยาก โอ้โห พักก็ไปเลย โล เอาไปย่างที่โครงสมองตัวเริ่มเลย
ปลานิลเยอะมากปลานิล
มันธรรมชาตินะเนี่ย
อุตสา ไม่ค่อยได้ให้อาหารครับบ่อนี้
กิโล
ให้บ้างไม่ให้บ้างไม่เศษอาหารอยู่ติดบ้านครับโยนเศษอาหารลงไป
จริงแล้วตาก็น่าจะเปิดให้ผมหวานนะ
นะครับ
เมาสัก3 ล้าน
นี่ถ้าเราเลี้ยงปล่อยเยอะๆอย่างนี้ครับก็เปิดวานได้นะครับผม เปิดวานมีคนมีเซียนแหนะครับ เตรียมไว้อยู่เตรียมจ้องไว้อยากจะหว่านนะครับ ตกลงราคากันเอาครับ
ปวดเยอะนี่
ปลาหมอมีเยอะนะครับ แต่ว่ามันอยู่ข้างล่างนะครับ ยังไม่เห็นปลาหมอนะครับ นี่
ท่านนี้นะครับ
ปลานิลครับ นี่ปลากดเหลืองครับ นี่ตะเพียนกับกุ้งนะครับ กุ้งฝอยน้อยๆนะครับ
นู่นมีแต่ข้างเดียวมัน แกไม่โต
หามันตื่นโคตร
ปรากฏเด้อนั่นตรงขานั่นตะเกียบ
นี่ก็ใกล้จะสงกรานต์แล้วครับ สงกรานต์ก็คนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยู่ต่างแดนต่างประเทศก็จะกลับมาบ้านนะครับผม กลับมาบ้านก็มีพ่อมีแม่นะครับ เลี้ยงอยู่ที่บ้านนะครับ รอ นะครับ ก็จะมาสนุกกันนะครับ
นี่มันนี่
นี่กดเหลืองครับนี่กดเหลือง
ตายแล้ว
เหลืองสองตัวตัวนี้ไข่ครับ กดเหลืองครับ กดเหลืองไข่กดเหลือง ตัวขนาดนี้ก็ถ้าเลี้ยงกันจริงๆก็ใช้ระยะเวลาการเลี้ยงอยู่ประมาณ7 เดือนนะครับ 5 ถึง 7 เดือนนะครับสำหรับปลากดไซส์นี้นะครับ จะอยู่ประมาณสัก 4-5 ตัวโลนะครับ ผมสำหรับปลากดเหลือง ก็ปลาใหญ่